สวัสดีครับ วันนี้ก็เฮ็ดคลิปกินบักค้อครับให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ก็สิมีเรื่องมาคุยนะครับ มาโปรโมตเรื่องหอยเชอรี่สีทองนำนะครับ หลายคนก็ถามว่า เอ้าเป็นหยังคือ กินแต่บักค้อกับน้ำพริกน้ำจิ้มเนี่ยนะครับเฮ็ดแบบนี้กินว่าซั่นว่าผมก็เลยตอบเพิ่นว่าโอ้ผมลอง ผมลองเอาอะโวคาโดมาเฮ็ดแล้วมันมันสุกแบบนี้มันบ่แซ่บแหมครับ กินได้คำหนึ่งก็ต้องคายทิ้งเลยต้องเอาบักค้อครับมันเข้ากัน ครับ อันนี้ก็หยอกเด้อหยอกเล่น ครับอ่ะให้เบิ่ง ครับ หาบ้านๆเรานี่ล่ะครับไปหาได้บักค้อนี่ล่ะจักไปหาอิหยังมาเฮ็ด อ่ะเดี๋ยวคำมันก่อน คำใหญ่ๆ ครับครับ แซ่บคือเก่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนกินนี่ก็ เรียบร้อยครับ เข้าห้องน้ำหกเจ็ดเทื่อพู้น ครับจั่งใดก็ฝากเรื่องของหอยเชอรี่สีทองด้วยครับเด้อเพราะว่าที่ผมโปรโมตไปใน Facebook อิหยังก็มันก็เป็น ขั้นตอนการ เลี้ยงการทำงานนะครับรับรองว่าสะอาดอีหลีครับ คันลูกค้าท่านใด บ่มั่นใจหรืออยากมาเบิ่งเชิญเข้ามาเบิ่งได้อยู่สวนบ้านเศรษฐีนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเบิ่งว่ามันสะอาดอีหลีบ่น้ำมันวนอีหลีบ่ ฟาร์มผมมันโชคดีคือ น้ำบาดาล เอ่ออุดมสมบูรณ์ครับน้ำหลายเจาะน้ำหลายๆ ตอนนี้ ฝนก็หัวแต่เซา อาจสิมีน้ำหยดลงมาจักหน่อยหนึ่งก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับเนาะ ก็ฝาก หอยเชอรี่สีทองเรา ไว้หรือว่าผู้ใดสนใจจะเลี้ยงก็เข้ามาเบิ่งก็ได้นะครับเนาะ ถ้าถามว่าเลี้ยงไปขายไสก็เดี๋ยว ตอบให้ หลังไมค์ดีกว่า แต่ว่าเบื้องต้นผมก็อยากเฮ็ดออกมาให้ชาวบ้านเราได้ได้กินได้รับประทาน หอยที่มันมีความสะอาดมีความปลอดภัย <coughs> ก็พยายามอย่าไปกินหอย นาบ้านเรา ไปกินก็ต้องทำความสะอาดครับได้อยู่กินได้อยู่ดอกเขาเจ้าบางคนก็เขาเจ้าจะเฮ็ดสะอาด นะครับอีกจักคำหนึ่ง กินบักค้อนี่บ่กลืนไม่ได้ครับเด้อ มันเป็นสูตร โอ้ผมกินเบิดนี่ผมก็สิเซาเว้าล่ะ นะครับเนาะ โอ้ย แซ่บๆ เบิดบักค้อแล้วสิมีหยังอีกน้อบัดนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่บ่ นี่ก็ใส่แบ็คกราวด์ อ่างหอย เอาพันในพันเป็นแบ็คกราวด์แล้วกัน เอาแบบง่ายๆพื้นๆ โอ้แซ่บๆเออบักค้อนี่เป็นบักค้อที่ไป เก็บมาเป็นบักค้อหล่นนะครับแล้วมันเป็นหน่วยน้อย หน่วยน้อยกว่าชุดก่อนที่ผมกินอ่ะหน่วยน้อย กินง่าย ตักมาก็ได้อยู่เกือบสิบเม็ด บ่ ตักเต็มๆช้อนนี่ได้เกือบสิบเม็ดอยู่เด้ มันตักให้เบิ่ง บ่ ได้เกือบสิบเม็ดอยู่ โอ้บรรยากาศดีรอบข้าง มื้อนี้ก็ลง เฮ็ดน้ำหอยคือเก่าครับ ช่วงเช้าก็ไปตัดหญ้าแล้วก็ เตรียมปลูกบักนาว อันนี้เปลี่ยนชุดซื่อๆเดะเนี่ย เปลี่ยนชุดลงมาเฮ็ดคลิปซื่อๆ แต่งตัวให้มันเรียบร้อยว่าซั่นว่ามีน้องเพิ่นคอมเมนต์มา เอ้าก็เฮ็ดมันเรียบร้อย แต่ว่า แต่งตัวเรียบร้อยก็บ่ฮ้ายคือเก่านั่นล่ะ นะครับนะ เห็นไหมบุเนี่ย เป็นเบิดนี่ผู้เดียวสิบ่เข้าโรงพยาบาลซะบ่เนาะ ขี้แตก เนี่ยที่ว่าทีมงานบ่อยู่ ก็เลยเฮ็ดเพราะว่าแบบไปเก็บบักค้อมาเมื่อวาน โอ้แซ่บโอ้เม็ดน้อยกินง่าย เม็ดน้อยกินง่ายดีอ่ะพอเรื่องหอยต่อแบบ หอยเชอรี่สีทองก็มีคุณประโยชน์ หลายหลาย เพื่อสุขภาพนะครับเพื่อคนสูงอายุ ผมว่า ราคามันก็บ่แพงส่ำ หมูส่ำไก่ ส่ำเนื้อวัว ก็คุณภาพมันก็ คุณค่าทางอาหารก็โอเคกินผมว่ากินง่ายเดี๋ยว สัปดาห์หน้าก็สิ ให้ทีมงานเพิ่น พาทีมงานเฮ็ดไอ้ ส้ม ส้มหอยเชอรี่ เราจะนึ่งก่อนนะครับเนาะนึ่งแล้วเฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มแล้วก็เฮ็ดเองกินเองนะครับทดลองกินก่อน ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรสชาติที่ ไปได้อยู่ระดับหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจั่งใด ขั้นตอนการเฮ็ดก็สิ เฮ็ดคลิปลงให้ ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ขั้นตอนการกินก็สิกินเองนี่แหละครับ รอกินก่อนน่ะเจ้าของ เพราะเป็นคนมักกิน บักส้มมักกินกับ ปลาส้มมักกิน ส้มหมูส้มวัวว่าซั่นนะมักอาหารแบบบ้านๆว่าซั่นผมเลยคิดเมนูนี้ขึ้นมา ก็สิเฮ็ด สู่พี่น้อง สู่คนกินนะครับ ครับตัวผมเองกับทีมงานก็ไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับชื่อดวงเศรษฐีเกษตรยั่งยืน วิสาหกิจชุมชน เฮ็ดงานกันเป็นกลุ่มช่วยกันนะครับ เรื่องพวกนี้เฮ็ดผู้เดียวมันบ่สำเร็จดอกต้องเฮ็ดเป็นเป็นกลุ่มช่วยกัน โอ้ตายตายตายเริ่มแสบท้องแล้วเด้บัดนี้ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กินมาส่ำนี้เอาข้อยบ่อยู่ดอก อืมโอ้ยไปเบิดสิลาจากกันโอ้ยไปเบิดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากหอยเชอรี่ไว้นะครับเด้อสนใจก็มาเบิ่งไปเฮ็ดส้มหอยเชอรี่สู่กินแล้วก็สำเร็จก็เฮ็ดขายนั่นล่ะครับแปรรูปหาวิธีแปรรูปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอครับสวัสดีครับ